สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เซลล์ APY นะฮะ 098-419-9269 สงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์สอบถามได้นะฮะ แอดไลน์มาเรายินดีตอบทุกคำถามครับ
หนูเซลเดีย APY นะคะ 0974545561 ค่ะ ค่ะพี่โอ คือหนูอ่ะมีข้อสงสัยว่าหนูไปเจอ กระทู้หนึ่งมาว่ารถ EV ยอดจดทะเบียนลดลง 72%จากเดือนมกรา
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่
ทำความเข้าใจง่ายๆสั้นๆก่อนว่า EV หรือ BEV Battery Electric Vehicle ก็คือรถไฟฟ้า 100% นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่ามันมีเงื่อนไข 2 ข้อ ปีที่แล้วมันคือ EV 3.0 ทีนี้ 3.0 มีอะไรบ้าง 1. นำเข้ามาจากเมืองนอก 1 คัน จะต้องผลิตในประเทศชดเชยเท่าไหร่
1.5
1.5 2. คุณจะต้องซื้อให้เสร็จสิ้นภายในเดือนธันวาปีที่แล้วก็คือตอนสิ้นปี
อืม ค่ะ
คำถามคือถ้าน้องเดียซื้อรถตอน 25 ธันวาจดทะเบียนทันปีที่แล้วไหม
ไม่ทัน
ถูกต้องก็ต้องมาจดเดือน
มกรา
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นยอดจดทะเบียนมกราเยอะๆมันก็คือยอดรถ EV ที่ลูกค้าซื้อภายในเดือน
อืมภายในปี
ถูกต้องภายในเดือนธันวาเพราะถ้าลูกค้าซื้อเดือนพฤศจิกาก็คงจดไปตั้งแต่ธันวาแล้ว
ค่ะ อ
ทีนี้ลูกค้าที่รับรถ
ืม
EV ภายในเดือนธันวา ก็เลยต้องมาจดทะเบียนเดือนมกรา
มกรา
ทีนี้เข้าใจภาพยังครับ
ค่ะ
ทีนี้พอความแตกต่างของปีที่แล้วกับปีนี้ของ BEV ก็คือว่าจาก EV 3.0 มาเป็น EV 3.5 ความแตกต่างมันก็คือ 1 รัฐลดการสนับสนุนหรือช่วยเหลือภาษีนำเข้าลงจากปีที่แล้ว 150,000 ปีนี้เหลือ
150,000 100,000
ถูกต้องมันลดลง มันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็กลัวว่าเฮ้ยถ้ามาซื้อรถปีใหม่แล้วรถมันจะแพงขึ้น
อืม
มันก็เลยไปกระตุ้นทำให้
เกิดความอยากซื้อมาก
<laughs> จริงๆยังไม่ซื้อหรอกเอาซื้อก่อนก็ได้ซื้อก่อนก็ได้มีศักยภาพในการซื้อแต่จริงๆยังไม่พร้อมจะซื้อเอาซื้อก็ซื้อก็ซื้อไปพอซื้อเสร็จปุ๊บเงื่อนไขของคนที่ซื้อรถมกราที่มันตกค้างซื้อไม่ทันเมื่อปีที่แล้วมันก็เลยเหลืออยู่ประมาณสัก 25% ถูกไหมเพราะมันตกไป70กว่า
ใช่ค่ะตกไป 72เท่าที่หนูอ่านมาอ่านเจอมา
โอเค โดยเฉลี่ย70กว่าเพราะฉะนั้นจาก
ค่ะ
100% ที่เคยซื้อในเดือนธันวามันก็เลยเหลือเศษตกค้างอยู่20กว่ามาซื้อเอาตอนเดือน
อืม
มกราแล้วก็ต้องจดทะเบียนให้เสร็จภายในเดือนกุมภานี่มีนาแล้วนะฮะมันก็เลยเกิดเห็นตัวเลขชัดเจนเดี๋ยวเวลาคุณเห็นตัวเลขของมีนาก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับกุมภา
อืม ค่ะ อ๋อมันก็จะเสถียรแล้วมันก็จะแบบระดับนี้
ไม่แต่ มันคงจะเหลือประมาณนี้แหละ
ค่ะ
คุยว่าน่าจะเหลือประมาณนี้เพราะว่ากำลังซื้ออะไรต่างๆเนี่ยมันถูกดึงดูดไปตั้งแต่เมื่อ ปีที่แล้วหมดแล้วใช่เพราะทุกคนกลัวว่าพอมาเป็น
ปลายปีที่แล้ว
EV 3.5 แล้วเดี๋ยวมันจะแพงขึ้นโน่นนั่นนี่สารพัดสารพันพอข้ามปีมามกรา
อืม
ปรากฏว่า มันก็ไม่ได้แพงขึ้นนี่หว่าราคาก็เหมือนเดิมเงื่อนไขก็คล้ายๆเดิมงั้นก็ไม่เป็นไรรอก็ได้ บางคนก็จะเหมือนก็จะรอมีนาเมษาเนี่ยรอมอเตอร์โชว์เดี๋ยวเราเจอกันนะครับเราจะมีรถ BEV ไฟฟ้าของ
ซูซูกิค่ะ
เอามาโชว์ด้วยยังไม่ได้ขายนะฮะเอามาให้ลูบๆคำๆจับๆต้องๆดูก่อน
เอา มาสัมผัส
ถูกต้อง
อันเนี้ยแหละที่สิ่งที่หนูกังวลคือถ้าเรามีรถไฟฟ้าเข้ามาเรายังจะขายได้ใช่ไหมเรายังจะแบบเรายังจะมีใช่ไหม
สู้ได้ครับ เพราะเงื่อนไขไม่เหมือนกันคือรถจีนเนี่ย
อ่า ยังไงพี่
มันจะต้องนำเข้ามาก่อนจากเมืองนอก
อือฮึ
แล้วก็ รัฐบาลก็จะสนับสนุนเรื่องภาษีนำเข้า
ค่ะ
แต่ของ นโยบายของ Suzuki ประกาศจากมอเตอร์ชัดเจนแล้วนะครับว่ารถเราจะไปประกอบที่อินโดนีเซีย
อ่า
คือถ้ารถเราประกอบอินโดนีเซียเนี่ยมันอยู่ภายใต้ AFTA ภายใต้ประเทศอาเซียนทั้งหมด คุณจะประกอบที่ไหนก็ตามแต่พอเอามาขายก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า
ถูกต้องเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเข้าไอ้เงื่อนไข 3.5 อะไรนั่น EV 3.5 ปีนี้ 100,000ปีหน้าเหลือ
อ๋อ
75,000 ปีต่อไปเหลือแค่ 50,000 แต่สำหรับ Suzuki ภาษีคือศูนย์
อืมเราไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น ไม่ต้องกลัวว่าจะขายไม่ได้ใช่ไหมขอให้มีเข้ามาเถอะ
มีให้ซื้อให้ทันตามที่ลูกค้าอยากซื้อเถอะเพราะว่า รถ Suzuki เนี่ยเขาจะเก่งเรื่องรถเล็กๆเล็กเล็กน่ารักน่ารักเคคารู้จักเนาะ
อ่าใช่ใช่ ค่ะ
คือ
ก็หลายๆคนอาจจะเรียกว่ารถกระป๋องใช่ค่ะเล็กๆอ้าวจริงๆเขาเรียกกันแบบนั้นอ่า
โอ้ยอย่าไปเรียกมันว่ารถกระป๋อง รถจิ๋วอะ
รถจิ๋ว
รถน่ารักน่ารักเวลาไป ดูหนังญี่ปุ่นหรือไปเห็นรถในญี่ปุ่นวิ่งกันไขว่กันจิ๋วๆน่ารักน่ารักแล้วมันแบบโอ้ยทำไมเขาใช้ชีวิตกันมีความสุขจัง มันคันเล็กมันจอดง่ายมันขับง่ายมันประหยัดพลังงานมันซ่อมง่ายมันซ่อมถูก
อืม
อะไรหลายๆอย่างนะครับทีนี้อย่างน้อยเนี่ยเราต้องมองก่อนว่า ความเชื่อถือในแบรนด์ซูซูกิด้วยความเป็นญี่ปุ่นเนาะมันก็ยังมีอยู่ เวลาเดียซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า ระหว่างซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าญี่ปุ่นกับจีน
อ้าวหนูก็ต้องเลือกของญี่ปุ่นสิ
เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆแต่ผมก็ไม่ได้การันตีว่าใครดีกว่ากันแต่ว่าณวันนี้
อ่า ค่ะ
จีนก็เอารถขนาดกลางจนถึงรถขนาดใหญ่เข้ามาขายนะครับแต่ซูซูกิเขาถนัดรถขนาดเล็ก
อืมใช่
ซึ่งมันยังมีช่องว่างตรงนี้อยู่สำหรับคนที่ยังลังเลยังกังวลใจว่าแบบ จะซื้อรถไฟฟ้าดีไหมนะ คือบางคนก็มองว่างั้นซื้อรถไฟฟ้าคันเล็กๆเอาไว้ขับในเมืองดีกว่าน่ารักน่ารักประหยัดประหยัด รถติดก็ไม่มีมลภาวะอะไรอย่างเงี้ยก็สนับสนุนนะฮะว่า ผมก็รอซื้ออยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้าราคากับรูปร่างหน้าตามันต้องตาต้องใจ ก็ น่าสนอยู่
ค่ะ แต่ถ้าใครที่รอไม่ไหวนะคะซูซูกิของเราเนี่ยเลยค่ะลดน้ำมันตอนนี้มีส่วนลดเยอะมากโดยเฉพาะด้านหลังของเรานะคะซูซูกิเซียสค่ะส่วนลดถึง 150,000 บาทลดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ลดเยอะขนาดนี้นะคะ
กระแสแรงมากนะครับถ้าไปเช็คในโซเชียลลูกค้าโทรมาหารถทุกวัน
โอ้โห
แล้วใครที่ยังสองจิตสองใจแบบรอดูรอดูรอดูเขาซื้อกันให้หมดไปก่อนแล้วคุณค่อยตัดสินใจอ่ะ
เสียใจภายหลัง
โอกาสมีครั้งเดียวนะฮะเพราะว่าสต็อกเราจะมีจำนวนเท่าไหร่นะ
<laughs> มีไม่ถึง500คัน
ประมาณนี้
ทั่วประเทศ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
ก็แย่งกันนะคะ
ถ้ายังสนใจ Suzuki อยู่ รีบตัดสินใจครับมันไม่มีโอกาสแบบนี้บ่อยๆเพราะว่าสต็อกที่เรามีเนี่ยทั่วประเทศเอง มีไม่เกิน500คัน นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ารถยี่ห้ออื่นในกลุ่มเดียวกันกับ Suzuki เซียสช่วงนี้จะสะดุดกึกกักขายไม่ออกบ้างรอนะฮะรอให้พวกผมขายหมดก่อนเดี๋ยวคุณค่อยขายต่อเนาะ <laughs> มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆ
ใช่ ลูกค้าแย่งกันเหลือเกิน
ครับ
โอเคฝากด้วยนะคะวันนี้เดียกับพี่โอต้องลาไปแล้วค่ะบ๊ายบา
สวัสดีครับ
ยสวัสดีค่ะ